ภูมิปัญญาชาวบ้านของคนกระโทกโชคชัยนะครับของทีมช่างโชคชัยโดยเฉพาะชาววัดในนะครับชาววัดในยินดีและปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งนะครับชาววัดในยินดีและปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งที่ได้นำผลงานดีๆมานำเสนอให้เราท่านทุกคนได้ชื่นชม วัดในกระโทกโชคชัยนะครับมาทั้งหมดห้าคุ้มวัดนะครับ มาทั้งหมดห้าคุ้มวัดอย่างที่ท่านที่เคารพท่านผู้มีเกียรติได้เยี่ยมชม ได้รอชมทั้งขบวนแห่ทั้งการละเล่นนะครับขบวนแห่การละเล่นสื่อความหมายภูมิปัญญาของชาวบ้าน ความที่เราชาวกระโทกโชคชัยกล้าแสดงออก นะครับในด้านการละเล่น กล้าแสดงออกกล้าที่จะอุทิศเวลาสร้างผลงานเทียนพรรษาให้ท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคารพได้ ชื่นชมได้เยี่ยมชมนะครับผมมองว่า
ที่เดียวครับลายแห่งนี้มีที่เดียวมีที่เดียวในโลกคือลายจากวัดเดิมครับ ลายไม่เหมือนใครเป็นลายไทยประยุกต์ลายไทยกับลายขอบครับปีนี้นะครับละเอียดยิบครับลวดลายครับพี่น้องครับ รับชมกันครับนี่ครับเดี๋ยวจอดกันครับ จอดให้พี่น้องชาวคังพาต้าได้ชมให้เต็มอิ่มครับ นะครับขอเชิญทีมงานวัดเดิมทุกคนเลยครับ เดี๋ยวขอทางตรงนี้นิดนึงครับ วัดเดิมไปลามาไหว้ประเพณีไทยวัดเดิมไม่เคยทิ้งนะครับถ้าหากพี่น้องนักชมเทียน เห็นความประพฤติของวัดเดิมทุกปีจะรู้ว่าวัดเดิมเขาทำอะไร นี่คือคลื่นลูกใหม่จากวัดเดิมครับ จากรุ่นสู่รุ่นครับ วัดเดิมมีพระประจำคู่บ้านคู่เมืองคือพระศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้กรรมการขอเชิญกรรมการแสดงตัวด้วยครับ ขอเชิญครับ ขอขอบคุณทุกแรงใจที่มอบให้วัดเดิมมาโดยตลอดขอบคุณทุกท่านทุกทุกท่านนะครับ หลังจากวันนี้แล้ว อีกสามร้อยหกสิบห้าวันเราจะมาพบกับพบกันตรงนี้อีกครับ มาปีหน้ารับรองว่าใหญ่กว่านี้ครับ เล็กๆไม่ใหญ่ๆวัดเดิมชอบครับ เดี๋ยวคณะช่างทุกคนยืนอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวจะเชิญดมอไม่ใช่ดมอดูโฮมนะครับ ดูโฮมสนับสนุนวัดเดิมมาโดยตลอดเราจะบันทึกภาพกันตรงนี้เลยครับ ขอเชิญทีมงาน ด้านข้างอีกทีหนึ่ง ขอขอขอบขอเชิญเจ้าหน้าที่ด้วยครับเจ้าหน้าที่ดูโฮมด้วยครับ เพราะว่าเราได้นำอัญเชิญพญาครุฑซึ่งเป็นครุฑตาแผ่นดินครับอยู่ตรงหน้ารถเทียนแล้วส่วนกลางเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาตอนแสดงธรรมโปรดพุทธมารดาและตอนเสด็จลงจากดาวดึงส์ท้ายสุดครับเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยการอัญเชิญเรือนนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าเป็นที่ประทับของคุณปฏิมากรรมหุ่นปั้นองค์ในหลวงของเราครับอยู่ด้านท้ายขบวนพร้อมทั้งตารัญจกรแล้วด้านหน้าครับย้อนมาอีกนิดครับ ปีนี้หกสิบพรรษาของสมเด็จพระเทพครับเราอัญเชิญตารัญจกรสวยงามครับประดิษฐานอยู่เหนือหลังนกหัสดินครับขอบพระคุณมากครับปีหน้าเจอกันใหม่ครับ